มาพบกับสตาร์ทนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวรถ พี พี วี ครับ Toyota นะครับเป็น Toyota Fortuner ตัวนี้เป็นตัวพิเศษเลยเป็นตัว TRD ตัวสุดท้ายของ Toyota Fortuner โฉมหน้าแชมป์คันนี้นะครับภายนอกเนี่ยเป็นสีขาวนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบสี่ แต่จด สองพันสิบห้า นะครับเลขไมล์ค่อนข้างน้อยลูกค้าเก่าเนี่ยค่อนข้างใช้มาเนี้ยมากเลยเข้าสุดตลอดนะครับแล้วก็ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับลูกค้าที่มีเครดิตสามารถฟรีดาวน์ได้เหมือนกันแล้วผมจะพาชมรายละเอียดตัวรถว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ครับอันนี้เป็น Toyota Fortuner นะครับตัว สามจุดศูนย์ ขับ สี่ นะครับเป็น TRD นะครับตัวสุดท้ายของตัวโฉมหน้าแชมป์นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่จุดสองพันสิบห้า นะครับภายนอกเป็นสีขาวมุก สเกิร์ตด้านหน้าหรือว่าเป็นชุดแต่งอะไรพวกนี้มาจากโรงงานแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคันนี้แล้วก็ทั้งล้อแม็กตัวนี้จะเป็น สิบแปด นิ้วนะครับล้ออัลลอย TRD เฉพาะตัวพิเศษนะครับ แล้วก็ได้ยางใหม่เป็นปี สองพันยี่สิบ ใช้ได้อีก สองถึงสาม ปีได้เลยนะครับคันนี้ อ่าแล้วก็กระจังหน้านะครับ รถเข้าใหม่นะครับสภาพสวยๆนะครับสำหรับ Toyota Fortuner TRD ตัวนี้นะครับ เป็นรถมือเดียวนะครับคันนี้ นะครับภายในตัวรถนะครับจะเป็นเบาะหนังสีดำ พร้อมกับอ่าเป็นด้ายแดงตัวนี้จะเป็น ที ดี จากโรงงานเหมือนกันนะครับนี่ครับผม จะปั๊ม TRD ไว้ทุกเบาะเลยนะครับ ก็ส่วนตัว หน้าจอตัวครอบก็จะเป็นตัว Kevlar นะครับแล้วก็จะเป็นจอ แอล ซี ดี ทัชสกรีนได้นะครับคันนี้มี Navigator ตัวเกียร์ตัวเกียร์นี้จะมีเป็นเกียร์โฟร์มาให้นะครับขับสี่ขับสองลูกค้าสามารถเลือกได้เลยแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้ห้า speed นะครับสำหรับคันนี้ ที่พวงมาลัยมี multifunction ครบหมดนะครับสำหรับคันนี้ รถค่อนข้างสวยครับเข้ามาใหม่คันนี้ราคาแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแต่ได้ตัว TRD ตัวสุดท้าย นะครับแล้วก็ด้านหลังห้องผู้โดยสาร ก็เป็นเบาะหนังด้ายแดงเหมือนกันนะครับ อ่าแล้วก็ตัวนี้พิเศษครับลูกค้าเก่าติดตั้งจอตอนกลางมาให้นะครับอ่าผู้โดยสารเนี่ยสามารถ หรือว่ามีลูกอะไรเนี่ยนั่งเปิด หนังดู YouTube เลยได้ ปกติเลยครับแล้วก็เป็นจอใหม่มากด้วยยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับสำหรับคันนี้ อืมแล้วก็แอร์ตอนหลังนะครับก็มี นะครับคันนี้นะครับฟรีดาวน์ได้นะครับสำหรับคันนี้ นะครับแล้วก็สเกิร์ต สภาพสวยๆครับผมสำหรับคันนี้ นะครับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด แปด สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปดนะครับมองหาตัว Fortuner หน้าแชมป์ TRD เป็น TRD ตัวสุดท้ายของตัว Fortuner คันนี้รีบติดต่อมาผมได้เลยครับเพราะว่ารถสามารถฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้นะครับสำหรับคันนี้ รถค่อนข้างใหม่นะครับอืม สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่หามองรถพวก พี พี วี อยู่เจ็ดที่นั่งอะไรพวกนี้ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ หรือว่า add Line เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผม